สวัสดีค่ะ มาดูราคาทองคำกันนะคะ วันนี้วันที่ 31 ตุลาคมนะคะ แล้วก็เป็นวันศุกร์ด้วยนะคะทุกคน สิ้นเดือน แล้วก็ฮาโลวีนด้วยปะ <laughs> ไม่รู้จำไม่ได้ <laughs> โอเค มาดูกันวันนี้ว่าราคาทองคำจะทำ all time high ใหม่ไหม หรือว่าจะย่อตัวแล้วประมาณนี้นะคะ ถ้า frame daily นะ วันนี้คือแรงซื้อพักตัวค่อนข้างแรงนะคะทุกคน แต่แรงขายยังไม่มานะ ก็แรงซื้อพักตัวแรงก็ทำให้ราคาย่อตัวลงระดับหนึ่งได้อยู่ทีเดียว วันนี้สุดระยะสวิงรายวันข้างบนสุดอยู่ตรงไหน เดี๋ยวกี้เล็งก่อน น่าจะเป็นตรงนี้หรือเปล่า 2808 ที่เดิมนะ สุดระยะสวิงวันนี้นะคะ เหมือนเมื่อวาน จะไปทางไหน เดี๋ยวไปดู time frame ย่อยกว่านี้อ่ะมาดู 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงนะคะ วันนี้เซตกรอบอยู่ระหว่าง 2789.96 นะคะ all time high ใหม่ล่าสุดกับ 2770.08 แล้วราคาเหมือนมีโมเมนตัมถ่วงลงมาแบบว่าใกล้ทดสอบกรอบล่างอีกรอบหนึ่งแล้วแต่ยังไม่ test นะ วันนี้ก็เชียร์อยู่ว่า เอ้ย ถ้าจะย่อตัวก็ลงมาฟาดซะทีเดียวเถอะ <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแนวรับใกล้สุดตอนนี้คือตรงนี้นะ 2770.80 นะคะ แล้วก็ถ้าหลุดตรงนี้ลงมาก็มีอีกเลเวลหนึ่งก็คือที่ 2758.32 นะคะ ซึ่งเป็น EMA 50 ของ Time Frame 4 ชั่วโมงพอดีนั่นเองนะ เดี๋ยววันนี้มาลุ้นกันว่ามีโอกาสหลุด 2 ด่านนี้หรือเปล่า แรงซื้อแรงขายตอนนี้นะคะก็คือแรงซื้อเริ่มฟื้นตัวขึ้นมา แล้วก็แรงขายเฮ้ยขอโทษไม่ใช่แรงซื้อ แรงขายเริ่มฟื้นตัวขึ้นมา แรงซื้อพักตัวแรงมากอยู่ทีเดียวนะ เพราะฉะนั้นนัยยะสำคัญของการเคลื่อนไหวมันอยู่ที่ time frame ย่อยนะกี้ว่านะ เพราะว่าแรงขายถึงจะฟื้นตัวขึ้นมา แต่ก็ยังไม่ได้เต็มที่นะครับ ส่วนแรงซื้อก็หมดแล้วนั่นเองนะ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นด่านที่มันจ่อจะ test ได้อยู่คือ 2770 กับ 2880 ถัดลงมาคือ 2758 และวันนี้สุดระยะสวิงข้างล่างนั้นสุดอยู่ตรงนี้นะ นี่ 2751.51 นะคะ มาลุ้นกัน 3 ด่านนี้นะวันนี้นะ แต่มีเงื่อนไขว่าใน time frame ย่อยอย่าง M15 ต้อง rebound ตัวขึ้นไม่เกินจุดจุดหนึ่ง ซึ่งจุดจุดหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวกี้พาไปดูว่ามันคือตรงไหนไล่ไปทีละ time frame ก่อน H1 ตอนนี้ก็คือลงมา test EMA 50 แล้ว แต่ยังไม่ test support เดิมที่ติดอยู่ก่อนหน้านี้นั่นเองนะ ก็ มีการสร้างเหมือนกับ support ของ H1 แล้วหลุดลงมาอีก เพราะฉะนั้น support ตรงนี้จะกลายมาเป็น resistance นะตอนนี้นะ เพราะฉะนั้น M15 มีนัยสำคัญแล้วล่ะ ก็คือนี่ทะลุลงมา rebound ขึ้นไปก็ขึ้นไม่เกิน EMA 50 ทะลุ EMA 200 ลงมา rebound ขึ้นรอบนี้ก็ควรไม่ควรไปเกินบริเวณนี้นะ support ที่ turn มาเป็น resistance นะคะ ก็คือ 28ขอโทษ2783.47 บริเวณนี้เลย หรือว่าเลเวลถัดมาที่แบบอาจจะแลมได้ถึงคือ 2785.35 ถ้า rebound ขึ้นก็คือไม่ควรไปเกินบริเวณนี้ ราคาถึงจะมีโอกาสที่จะลงมา test กรอบล่างของ 4 ชั่วโมงที่ 2770.80 ได้สำเร็จนั่นเองนะครับ แล้วถ้า test บริเวณนี้แล้วก็เช็คระยะถัดไปของ support สำคัญนะคะ ก็คือ 2758.32 และสุดระยะสวิงรายวันข้างล่างวันนี้นะครับ 2751.51 นั่นเองเนาะ ส่วนแนวต้านข้างบนเนาะ ตอนนี้ใกล้สุดเป็นตรงนี้แล้วนะ 2783 ถัดขึ้นมาคือ all time high เดิมนะคะที่ 2789.96 และถัดขึ้นไปอีกคือสุดระยะสวิงรายวันของวันนี้นะคะ ที่บริเวณ 2828 โอเค เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วนะครับมันเป็นขาขึ้นที่แข็งแรงอยู่ แต่ถ้าหากว่าแรงซื้อมันเริ่มพักตัว มันก็มีโอกาสที่จะเทขายทำกำไรลงมาก่อนได้เนาะ แล้วก็เย็นนี้นะคะ ก็มีข่าวตัวเลขชุดของสหรัฐอเมริกานะคะ ช่วงทุ่มครึ่งนะคะ ตัวนั้นก็จะส่งผลให้ราคาทองคำมีการแบบเปลี่ยนทิศเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นทรงเดิมได้ที่ราคาอาจจะเทขายทำกำไรก่อนข่าวมาเล็กๆก่อนก็ได้นะ ประมาณนี้นะคะ และข่าวมาแล้วค่อยว่ากันอีกทีนะคะว่าจะทำ all time high ใหม่หรือว่าจะแบบเทแล้วเทเลยดีกว่า <laughs> อะไรอย่างนี้ เพราะว่า all time high ก็สูงแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ติดตามดูราคากันอีกทีนะครับ หลังจากที่ข่าวชนแล้วค่อยว่ากันอีกทีประมาณนี้เนาะสำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมเช็ค position trade ของคุณเพราะว่ามันเป็นวันศุกร์แล้วนั่นเองนะ ลาไปแล้วจ้า บ๊ายบาย